楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกความในใจของผมว่าผมชอบลูกสาวในร้านนี้ครับ ผมต้องบอกความในใจให้ได้เลยครับ ผมชอบคุณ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 
สวัสดีค่ะ
ผมชอบ สวัสดีครับ
รับอะไรดีคะ
ผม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 ชอบแชมพูครับ
อ๋อ แชมพูสองยี่ห้ออะไรดีคะ ชอบใช้ยี่ห้ออะไร
อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้ งั้นแนะนำอันนี้ละกันค่ะ สามสิบค่ะ คุณตังทอนคุณ ให้มาทำไมเนี่ยต้องเยอะตั้งแยะสามสิบบาทเอง
ผมตกลงไม่กล้าบอกครับ กลายเป็นว่าได้แชมพูมาสระผมแทนนะครับ คราวหน้าผมจะบอกให้ได้เลยครับ วันนี้นะครับผมจะต้องพูดให้ได้นะครับ บอกไม่ได้แล้วครับได้แชมพูมาสระผมนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะบอกความในใจของผมให้ได้เลยนะครับ ผมเอาดอกไม้มานะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ผมชอบคุณ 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 ผมชอบคุณ
เอ้ย แล้ว
อะไรใครชอบใคร
แล้ว ผู้ผู้หญิงที่อยู่ที่เนี่ยประจำที่ขายขาย
อ๋อ
ประจำอะครับ
สวยๆใช่ไหม
ครับ
โอ้แต่งแต่งงานไปแล้วครับ ครับแต่งงานไปแล้วครับคุณเป็นเพื่อนกันเหรอครับ
คือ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 ผม
โอ้ป่านนี้มีลูกแล้ว
ฮะแต่งงานมีลูกแล้วครับ
คิดว่านะ
ผมพลาดโอกาสครับไม่ได้บอกรักกับผู้หญิงในร้านนี้เลยครับ เหมือนกับสุภาษิตญี่ปุ่นที่บอกว่านะครับ ถ้าจะทำอะไรให้รีบทำในตอนนั้นเลยนะครับไม่งั้นผมจะพลาดโอกาส คุณก็จะพลาดโอกาสทุกคนก็จะพลาดโอกาสนะครับ วันนี้นะครับผมจะสอนภาษาญี่ปุ่นคำว่านะครับคิดถึงนะครับ คิดถึงภาษาญี่ปุ่นพูดว่าไอไต ไอไตนะครับ คุณมีเสน่ห์มากนะครับ あなたは素敵ですあなたは素敵ですนะครับ ขอเป็นแฟนได้ไหมครับขอเป็นแฟนได้ไหมครับ恋人になってください恋人になってくださいคิดถึง ไอไต ไอไต มีเสน่ห์มาก素敵ですね素敵ですねขอเป็นแฟนได้ไหม恋人になってください恋人になってください楽しい日本語ภาษาญี่ปุ่นสนุกสนุก
สนับสนุนโดยสถาบันสอนภาษาญี่ปุ่น ที แอล เอส